สวัสดีครับ ตอนนี้ พบกับช่องเสือเป็ดพาลุยครับผม คลิปนี้เราจะพามาดักกระรอกป่ากันนะครับ เดี๋ยวกำลังเตรียมกรงเตรียมอุปกรณ์อยู่
นี่ก็เตรียมกรงอยู่นะครับ
เตรียมอุปกรณ์ดักกระรอกป่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เหยื่อที่เราใช้ดัก จะเป็น กล้วยสุกนะครับ
กล้วย
กล้วยกล้วยน้ำว้า
หอมๆเลย
หอมๆเลยครับ หวานเจี๊ยบ
กระรอกป่าชอบกินผลไม้กินกล้วยกินอะไรพวกนี้ครับ
รู้ได้ไง
มันจริงๆมันก็คงอยากกินแอปเปิลนะแต่ไม่มี
อยากกินแอปเปิลแต่แต่บ้านเราไม่มี
ใช่ครับ จะเอามังคุดมาเกี่ยวก็แพงไป
ทุเรียนก็แพงอีก
<laughs>
กล้วยไปแล้วกัน
กินกล้วยไปก่อนเดี๋ยววันหลังจะเอาทุเรียนมาเกี่ยว <laughs> ทะลึ่งเหรอเดี๋ยวตบเลย
<laughs> มีกรงอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
ห้ากง เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันครับผม
เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับผม
ไปลุย ไปไปไป
ไป
let's go เข้าเข้ารูนี้ดีกว่า ถ้าทางนี้มันจะเดินลำบาก
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่งตันแนว
เอาเรื่อง
<laughs>
ไปครับ
ป่าละเมาะนะครับ
ละเมาะหลังบ้าน เอาเอาอุ๊ยเอาตรงนี้ถ้ากงหรือเปล่า
อ่าสวยๆเลยสวยๆเลย
เนี่ย
อ่าทางมันเลยนะทางวิ่งมันเลยนะ
เนียนๆเลย
เนียนๆเลยจัดไป
ก็ก็ลอกป่ามันจะชอบวิ่งบน กิ่งไม้ที่พาดโน้มๆแบบนี้นะครับ เป็นทำเลที่
อืม
เหมาะ เหมาะจัด <laughs>
หรือว่ามอเตอร์เวย์ของพวกมันเลยนะ
ใช่ครับเขาจะชอบวิ่งเล่นกัน
แต่ไม่เห็นมีตัวเลยเงียบเลย เฮ้ยพี่ตีมิมมาล่ะ เนี่ย
อืม
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอรังมิ้มนะครับทุกคน
เดี๋ยว เอาอีกแล้ว
เอาโห สวยจัดเลยทุกคน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดักกระรอกกันให้เสร็จกันนะครับ
ทีนี้ไว้อีกทีหนึ่ง
ทีไม่ทีนึงแต่หน้ายังไม่มีหัวพี่
มันมันค่อมมันข้ามยังไง
ไม่ใช่มันยังไม่ใหญ่ข้างบน
อ๋อมันยังไม่อุ่น
มาอีกทีละ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ตอนเย็นนะครับเรามาเลาะ ว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ
ครับผม
โอเคครับ
ไปครับ
ตอนนี้เราก็มาเลาะกันนะครับตอนเย็น ยังไงครับ โห กรงแรกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ไปดูกรงที่สองกับกรงที่สามครับ
เอาคุณต่อครับจุดไฟต้นไฟก็ได้
กรงที่สองก็ไม่ได้นะครับ
เอาเลย เอาเลยผมไปเลย
กรงที่สามตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับโอเคครับตอนนี้ในป่านี้เราไม่ได้เลยสักกรงนะครับ ป่าเดียวกับดักกระรอกนะครับ นาเสือเจอมิ้มเข้าให้ แล้วเสือจะจัดสดเลยนะครับ
โอ้โห แต่ต้นจะถังนี้ดิ
อืม
ตอมหัวแล้วชิบหาย
<laughs> แล้วเสือจัดสดเลยครับ
รีบพ่นเดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสือจัดเลยจัดสดเลย
เหี้ยอะไรแค่นี้ก็ลืมเลย
ที่มาวะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
รอหัวกูเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ไปเลย
เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหี้ยเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ลงมาทำเหี้ยอะไรเอ้า
บ้ามันแตกขนาดนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห่าอะไรนะ
ไม่ใช่
มั่วแก
ไม่ใช่
มั่วห่าอะไร
ไปขึ้นไปไหม
ยังไม่แตกเลย ยังไม่แตกเลย
ไม่โอ้โหมันบินมาเกาะหัวแล้วอะ
ไม่ใช่
บ้า
ไอ้
มันต้อง
แมงวัน
ห่าอะไร
มันต้องแตกบุ้มดิ
เออ นาเสือเริ่มเกิด
มันส่งทหารออกมาก่อน
เฮ้ยใจเย็นดีกว่าเฮียมันไม่สดว่ะ
มานี่ผมเองมา ผมเองมา
เอา
มึงเอาเหรอ
ฮะ
มึงกล้าเหรอ
กล้าดิ
เอาดิ
เอา
พ่นก่อนเอานี่พ่น เอาเต็มที่
ให้เมาส์ก่อนนะ
อ๋อ
ไอ้เชี่ยน่ะมาแล้วน่ะ
เฮ้ย
กลัวเหี้ยอะไรตัวแค่นี้เอา
กูหนีกันเฮีย
มาครับส่งมือสองขึ้นไปแทน
นาเป็ดครับ
น้าเป็ด มือหนึ่งไม่กล้าแล้วครับ
เท่าไหร่
ถ้าผู้ไหนต่อยแม่นแต่ลูกตา
มี
ขอให้โดนแต่ลูกตาเท่านั้น
มีกระถาแล้วเอาซะแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ไม่ตัดไง
อันนั้นต้องถ่ายมันดิ
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ให้มันพ่นไปให้เมาส์ก่อน
เฮียจะเมาอยากซื้อไปสองสามที
ไปส่งนี่แต่มันให้มันพ่นในขวัญกบไปก่อน
ไม่ถึงไว้เฮีย
ไวจะพ่นด้วยไว
กาบมะพร้าวอยู่เลยเนี่ย
จับกันดีกระไดมั้งดิเสือ
ไม่ต้องจับมึงอย่าไปยืนข้างบนนะนั่งเอา
มันไม่ถึงอ่ะ
ใช้ท่อส่งไปดิ เอาท่อพาดรอไว้เลย
เออ
ไม่ต้องชักท่อกลับที่
มึงจะชักข้อกลับมาทำไมรีบพ่นรีบพ่น
ไม่ต้องซื้อไอ้สัตว์ พ่นไปเลย
ทำเองไหม
ก็เอาดีนะ
กูตีมาเยอะแล้วกูใหญ่มึงลองบ้าง
เออน่ะรีบรีบเอาเดี๋ยวมันจะหดตัว
เอออย่างนั้นแหละส่งไปใกล้
เหนือลม
พ่นในเหนือรังมันอ่ะ
เออน่ะกำลังกินเลยหลัง
พี่เสือจับกระไดดิ
เออเออ
ผมจะขึ้นบนแล้ว มันไม่ถึงวะ
โอ้บาไงโอ้โหหลังก็จะปิ้ง
เบาเบาอย่าขย่มแรง
เอาเร็วๆรีบพ่น
อย่าน้ำเมาตกบันไดนะมึงอยู่ดีๆนะมึงอย่าชักท่อกลับ
พ่นทีเดียวเลย
มันอยู่แล้วว่ะ
เอาดิเอา
เอาดิรออะไรกันน่ะ
นั่งก่อนเดี๋ยวจะตก
กูบอกให้เอาหน้าเฉียดตัวก่อนมันได้บินขึ้นบน
ผม ผมอยาก เข้าไปอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหไม่ทันแล้วคนเอาช้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันหายเมา
ไม่ได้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 
ไม่ใช่แล้วผมจะตัดยังไงเอ้า
มันจะได้ไม่ตกใส่หัวมึง นั่งก่อนนั่งก่อน
ให้ตัดอย่างนี้เหรอ
เออตัดกิ่งใหญ่แล้วก็ดึงนะ
เฮ้ย
ไปลื้อมันจะแตกดิ
แต่มันไม่ได้อ่ะหาย
ไม่ได้นะ
ไม่ต้องเลาะไม่ต้องเลาะ ฟันเลยฟันเลยอย่าเลาะอย่าเลาะ
ก็ไม่ต้องล้อสับเลยสับเลยสับเลย
มันไปได้อะ
ไม่ได้ยังไงอะ
ฟันใหญ่สิฟันเลย
ฮะ นี่เหรอ
เอออันใหญ่อะ
เออ
จับไหม
ฟันแล้วให้มึงดึงได้นะมึงเอาให้ใกล้ๆมือมึงจะได้จับง่ายๆดึงมาได้
นี่ วิ่งกันแต่ที่อะไรไม่เจอไม่มีอะไร
อืม ไม่ได้ไม่ได้
ก๊อปไอ้เหี้ยมึงเอาไฟมากูดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยข้างล่างลืมเลยนะ
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่ต่อยแล้วไม่ต่อยแล้ว
เฮ้ยจับอะไรไว้นี่
จับไว้จับไว้เดี๋ยวมันล่วงมาขาหัก
อาไก่ โยนไฟมาให้หน่อย
ไม่มีอะไรอยู่เฉยอยู่เฉย
อาไก่โยนไฟมาให้หน่อย
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มันแตก
ไม่ต้องแล้วไม่ไม่กัดแล้วไม่
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ไม่ใช่มันแตกเต็มผมเลย
นั่นแล้ว เออ
ผมเอาอยู่เชื่อดิ
เอาไฟมาก่อน
มีที่ทำดิ
เฮ้ยพี่ขอมีดหน่อยดิฟันมันหน่อย
ดีๆก่อนนะ
มีเหี้ยอะไรที่ไหนกลัวเหี้ย
ลองมือด้วย
ถึงต่อยยังไง
มือจะเกี่ยวมือ
อย่างนี้ไปตีครึ่งไม่ได้ มันช้า
โอ้โหพึ่งเนี่ยนัดบานเลย
เดี๋ยวจัดน้ำแตกเลยวะ
เดี๋ยวนะค่อยๆลงมา
มาแล้วครับได้แล้วครับได้แล้วโอ้โหเสือก๊อฟ
เอาครับ
เสือก๊อฟนี่นะโอ้โห
เป็ดเสือเป็ด
เสือเสือเสือ
โอ้โหโชว์ผลงาน
เสือเป็ด เสือเป็ด
หลังแรกเลยนะครับ
ได้แล้วครับ
โอ้โห
หลังแรกของน้าเป็ดครับ ที่เคยตีมาครับปกติน้าเสือจะตีนะครับ
กลัวครับนัดนี้กลัว
โอเคครับ สวยงามมากเลยครับ
ไปออกไปนอกเหี้ย
ขอบคุณครับ
ปิดนะ
โอเคครับผม